เรียน ก็เล่นฟุตบอล
ครับ
นะเล่นฟุตบอลก็หกโลงมีปัญหาของขั้นแรกก็คือหัวเข่า
ครับ
เริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ ยกขาก็แกลบ
ครับ
แกลบ ใช่ไหมฮะ
อืม
ผมต้องเอากุญแจที่ปั๊มขอเขาบอกเข้าห้องคนพิการยิ่งวันมันก็ยิ่งหนักขึ้น
อืม
นะฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ไปโรงพยาบาลตัดสินใจไป ที่โรงพยาบาล เช็ค
ครับ
จะผ่าละ
ครับ
ข้างละหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
ข้างละ
ข้างละ ผมผมก็ตัดสินใจเอาแล้ว
ครับ
ตัดสินใจแล้วเอา
เอานี่คือ
ตัดผ่าตัดเนี่ย แล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนนิทาน
ครับ
อาจารย์สุทิงบอก เฮียอย่าเพิ่งไปเลย โรงพยาบาลไม่หนีไปไหน ผมมาเมื่อวันที่สิบหกเดือนที่แล้ว
ครับ
วันที่สิบหกนะฮะจำไว้นะฮะสิบหก
สิบหก
ผมนั่งตรงนั้นน่ะ
อืม
ผมซื้อไปเลย
อื
กลับบ้าน
ม
ใครอยากหายแบบผมนะสี่สี่สี่ไม่ใช่หวยนะ
สี่สี่สี่
ไม่ใช่ใบหวย
มื้อละ
ฮะสี่สี่สี่สามมื้อ
สามมื้ออืม
ผมหนักกว่านั้นเนี่ยนะ ผมเข้าห้องน้ำนะ
ครับ
ไม่ได้พูดหยาบนะฮะอาบน้ำเสร็จต้องใส่กางเกงชั้นในใช่ไหม ภรรยาผมทำราวสแตนเลสเหมือนคนพิการน่ะ
ครับ อืม
ต้องจับทีละข้างครับโทษทีนะฮะ
ครับ
ใส่ทีละข้าง ใส่ทีละข้างปั๊บมาใส่กางเกงขายาว ใส่ปั๊บผมออกมาเรียบร้อย มันมันลำบากมากอะ
ครับ
แล้วเวลาผมนั่งนั่งอย่างนี้นะจะจะจะไขว่ห้างคุณลองไขว่ไขว่ห้างดิ
ครับได้
คุณยกขาไขว่ห้างดิ
อ่าฮะ
ใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้
ครับโทษนะครับ <laughs>
มันอย่างนี้
เอ้ยคุณพี่ผมผมเห็นท่าคุณพี่สุรพลเนี่ยเหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะฮะ
แล้วอยู่นี้ผมสบายไหม ผมสบาย
โอ้
แล้วก่อนนี้ท่านด็อกเตอร์ครับ ต้องยก อย่างนี้ครับ ต้องอย่างนี้
ครับครับ
อย่างนี้ผมสบายครับด็อกเตอร์ผมขอบคุณด็อกเตอร์นะ
สิบหกเดือนที่แล้ว
วันที่สิบหกเดือนที่แล้ว
แค่เดือนเดียว
คุณดูวันนี้ที่สิบเอ็ดยังไม่ถึงเดือน
เออ
อาทิตย์แรก ผมทานวันที่สิบหกคือวันพุธ
ครับ
แล้ววันอาทิตย์ผมมาอีกใช่ไหมภายเดือนเดียวกันผมมา
ครับ
show off ทุกคนเลย
ปัญหาจริงๆคืออะไรคะและเริ่มต้นเมื่อกี่ปีแล้ว
อืม
ปัญหาจริงๆข้อเข่านี่มันถอยหลังประมาณสองปี
อือหือ
สองปีนี่ผม จะเดินนี่นะฮะมันขั้นแรกเลยมันแบบกระดาษแก้วก็แป๊บก็แป๊บแล้วก็มา
อ่า
เจ็บเหมือนกับเข็มมันแทงอ่ะ
ครับ
รุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ย
ครับผม แล้วผมก็ไปโรงพยาบาลผมเช็คร่างกายมันตลอด
อืม
อืม
ที่โรงพยาบาลข้างละหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน
ว้าว
เตรียมผ่านะ
เตรียมผ่าแล้วครับอาทิตย์
ตายแม่
เออ
หน้าอาทิตย์หน้าหมอบอกว่า
เจ้า
อาทิตย์นี้พักผ่อน
อืม
ภรรยาผมก็ไปเซ็นอนุญาตผ่าเรียบร้อย
เตรียมเงินไปสามแสนกว่าแล้วสิ
ใช่ครับ
ใช่ไหมข้างละแสนกว่า
อ๋อ
แล้วก็ผมมาเจอคนคนนี้ครับคือคุณสุรทิน
อ่า
ที่ทำงานที่ทำอยู่นี่แล้วอ่ะ
อ่าอ่า
อ่าฮะ
เขารู้จักกับภรรยาผม
อ่า
เขาบอกว่าเฮีย เฮียลงมาเอเชียนไลฟ์หน่อยสิ
อ่า
เดี๋ยวเพิ่งผ่า
อย่าเพิ่งผ่าโรงพยาบาลไม่หนีไปไหน
อืม
อืม
เพราะว่าผมก็โดนพวกที่ขายอาหารเสริมเนี่ยมาติดต่อผมเรื่อย
เจอมาเยอะแหละ
อ่ามันเยอะเหลือเกิน
เยอะมันเยอะเหลือเกินเขา
อืม
อ่า
เห็นเรามีกำลังซื้อ
อ่า
อ่ะโอเคผมมาอ่ะมาก็มาผมมาวันพุธ ผมก็นั่งดูเภสัชท่านอธิบายบรรยายอะไรต่ออะไร ท่านเภสัชก็บอกจบแล้วท่านเภสัชบอกว่าใครมีปัญหาอะไรไหม
อ่า
ผมยกมือบอกผมครับผมมีปัญหาเรื่องเข่า
อ่า อืม
ก็คุยกัน คุยกันเสร็จปั๊บอ่ะตกลงผม เอาบิมมา สามหลอด
อืม
สามหลอดเสร็จปั๊บมากินผมบอกว่าถ้าไม่ดีผมไม่มาแล้วนะอีเชไลเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อืม ขึ้นเขียงอ่ะ
ขึ้นถ้าไม่ไม่ทำให้ผมมีอะไรขึ้นมาเนี่ยผมไม่มาแล้ว
คือถ้ายังมีกระดาษแก้วแก๊บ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 อยู่ได้ไหมมานะ
ไม่มีครับ
เอางั้นเล่าย้อนให้นิดหนึ่งได้ไหมครับคุณสุรพลครับ
อ่าปัญหามันคืออะไรบ้าง
ว่าเออก่อนจะจะเจ็บขนาดที่จะต้องขึ้นเขียงผ่าตัดเนี่ยเกิดมาจากอะไร
เอาเริ่มเท้าความแต่ก่อนที่ผมเล่นฟุตบอลอยู่
อ่าอ่าเป็นนักกีฬา
อืม
ก็ มันโดนเพื่อนตัด
อ่า
ตัดตรงน่องก็เจ็บตั้งแต่บัดนั้นมา
อ๋อบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา
แล้วก็ตอนนั้นยังไม่ค่อย มีอะไรใช่ไหมก็โอเคสุขภาพแล้วบางเราสูงมีประมาณสี่สิบกว่าๆเริ่มแล้ว
อืม
เจ็บเดินเสียวเจ็บแล้วมี
เฮ้ยเร็วเนาะสี่สิบกว่านี่ถือว่าเร็วเลยนะ
อ่า สี่สิบกว่านี่เริ่มแล้วเอ้ยรู้สึกเดินมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนั่งอะไรก็ขับรถรู้สึกแต่ก่อนนี้ผมยังไม่มีเกียร์ automatic รู้สึกเหยียบไปเหยียบมาเสียวเสียวแล้วเดินไปนี่นะฮะเดินไปไหนก็แล้วแต่
อืม
เสียวมาก
คือเกียร์กระปุกเนี่ยมันต้องขาหนึ่งมันต้องขยับเหยียบคลัตช์อยู่
แต่ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยเหยียบ
อ่ามันต้องเหยียบคลัตช์
ตลอด
คลัตช์
เหยียบเบรก
เออ
แล้วก่อนนี้ผมเดินไปกับภรรยาผมเนี่ยภรรยาเดินนำหน้าผมผมก็ต้องจะขึ้นบันไดผมต้องจับราว
อ่า
จับราวเพื่อพยุง
เพื่อเหนี่ยวขาขึ้นไป
พยุง
หาพยุงแล้วจะขับรถไปต่างจังหวัดเนี่ยผมตอนนี้ผมไม่ได้จ้างเซลล์ ผมก็ขับไปเองไปกับภรรยาผม เข้าห้องน้ำนี่ผมต้องเข้าห้องน้ำคนพิการ
เฮ้ยเหมือนกันเลย <laughs> เหมือนกันเลย
เพราะอะไรครับมันมีราวราวให้เราลุกขึ้นพยุงเรา
อืมอืมราวพยุงตัว
คือพี่เนี่ยต้องเข้าห้องน้ำคนพิการคือจริงๆแล้วเติมน้ำมันเราก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่ใส่ใจมากว่าจะยี่ห้ออะไรนะฮะแต่ถ้าเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยพี่ต้องเข้าปตทเพราะเขามีห้องน้ำคน
ครับครับ อืม อ๋อ
ครับ
พิการ
เออเออ
อ่าแล้วก็เข้าไป
ก็สะดวกกว่า
เพราะว่าไม่งั้นเรานั่งยองๆเนี่ยนั่งลงไปได้แต่ต้องเหมือนกันแน่เลยคุณสมพลลุกไม่ได้
ใช่
ลุกไม่ได้
นั่งได้ลุกไม่ได้
คือลงได้
ลงได้ลุกไม่ได้
ลุกไม่ได้
อ่าเป็นอย่างนี้จริงๆพี่ก็เป็น
เออ
แม้แต่ที่บ้านลูกผมกับภรรยาลงทุนทำราวสแตนเลสให้ผม
อ่า
เพราะอะไรนะฮะ จะโทษนะฮะใส่อาบน้ำใส่เราต้องใส่กางเกงในลงใจเลยเราต้องพยุง
อ่า ต้องเหนียว
อืม
ต้องเหนียว สมัยก่อนที่ผมก่อนที่ที่บอกถอยหลังเนี่ย แม้กระทั่งไฟห้างอาจารย์
อ่า
ผมยังไฟห้างไม่ได้เลย
ครับ
อืม
เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคุณต้นลองทำในไฟห้าง
อ่าก็ก็ไขว่ห้างก็ปกติอ่า
อ่าอย่างนี้ใช่ไหมผม
อ่า
ยกขึ้นมา
มันต้องอย่างนี้ฮะ
ต้องยกขึ้นอ่าใช่
ยกขึ้น
ไม่มีแรงว่างั้นด้วย
ไม่มี มันมีแรงแต่มันเจ็บมันก็แก๊
ไมันมันจะแก๊บแก๊บมันเจ็บ
มันเจ็บอ
บเจ็บ
มันเจ็บ
มันืเจ็บ
มนอนก็เจ็บ
นอนไม่เจ็บ
แต่
สบายแล้วยืดขาแต่ตอนตื่นมานี่เราต้องนั่งบนขอบเตียงนะผมต้องทำเงี้ย
นวดก่อน
เออ
ได้ถึงจะนั่งลุกขึ้นนั่ง
ต้องต้องถึงจะลุกขึ้นได้
แล้วบรรเทาอะไรยังไงตอนนั้น
ก็ตอนนั้นก็ไม่ได้บรรเทาอะไรมียาแก้ปวดที่หมอให้มาเราก็ไปหาหมอหมอให้มาหมอก็ก็ดูดูดออกไปดูว่าเป็นไงบ้าง
อ่า แล้วเขาบอกไหมว่าเป็นยังไง
เขา ก็บอกแล้วว่าเขาเออ
ข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่ามันเสื่อมคุณสุพลต้องการไหม
ข้อเข่าเสื่อมนี่คุณคุณสุรพลอายุเท่าไหร่ฮะ
นะ ก็
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ตอน
ตอนนี้หกสิบเอ็ด
หกสิบกว่าไม่น่าเสื่อมเร็วขนาดนั้น
ก็นั่นไงพี่ถึงบอกไง
มัน
โอ้
ก็คุณสมพลเริ่มตั้งแต่สี่สิบก็มีปัญหาแล้ว
เสื่อม สี่สิบก็มีปัญหา
อ
ไง
ื
พี่หกสิบสองกว่านี่ยังไม่เป็นอะไร
ม
คุณ
อ่
นะ
พ่อ
าเนี่ยเห็นว่าดูแลดีก่อน
คุณพ่อ คุณพ่อผมก็เข่าเสื่อม
ครับ
คุณพ่อก็เข่าเสื่อม
อืม
อืม
เป็นมากกับผมต้องใช้ไม้เท้า แต่ผมมันเล่นกีฬามากเกินไป
อืมอืม
นะฮะแล้วเสร็จปั๊บก็ มาหาหมอหมอบอกว่าข้อเข่าเสื่อมนะ
อืม
ให้เปลี่ยนข้อเข่าเทียม
ต้องการ ให้เปลี่ยนข้อเข่าเป็นผมบอกเปลี่ยนแล้วมันจะเดินเหมือนชาวบ้านทำไม
อ่า
เขาบอกมันดีกว่าบัตรทอง
ดีกว่าบัตรทอง
ดีกว่าบัตรทองอาจารย์
แล้วบัตรทองมันดีตรงไหน
ก็
บัตรทองเป็นสามสิบบาท
สามสิบบาท มันมันยังไงก็ไม่รู้เนี่ยไหมแต่อันนี้ผมคิดว่ามันก็ชัวร์ผมก็ปรึกษากับภรรยาภรรยาบอกอ้าวพ่อก็ทำก็ทำไปถ้าจะทำแต่พอดีมาเจอคุณสุรชิงก่อน
เออเออ คือแสดงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก่อนจะผ่าตัดนี่มันไม่ไหวจริงๆนะ
ไม่ไหวปวดฮะเจ็บปวด ผมบอกตรงคนไม่เป็นไม่รู้
อืม
เอางี้แล้วกันถ้าคนเป็นมากๆเนี่ยนะ
ก็ครับ
ครับ
เท่าที่รู้เนี่ยนะ เวลานอนเนี่ยจะต้องอยู่ท่าเดียวเลย คือถ้างอกลับแล้วยืดงอกลับแล้วยืดจะเจ็บ
อืม
อืม
มาก คือถ้าถ้าถ้าเกิดว่านอนเป็นคังคกอ้าอยู่อย่างนี้นะก็ต้องอ้าจนจนตื่นอ่ะ
ครับ อืมอืม
ถ้านอนตรงนี้นะก็ต้องตรงจนตื่นแต่ถ้าเกิดตรงอยู่อย่างนี้แล้วจะงออย่างนี้นะจะ
ก็เหยียดตรงไป จะพลิกก่าย
อ่า
อ่า
หมอนข้างอะไรเนี่ยไม่ได้
หรือถ้าเกิดว่าอย่างนี้มันเมื่อยนะจะตรงนะต้องอ่าอย่างเงี้ยใช่
เออเออ
ครับครับครับเป็นครับ
ไหมคุณสมบัติเป็นไหม อ่าเห็นไหม
เออ
คือนอนท่าไหนให้อยู่ท่านั้น
อ่าถึงจะอยู่
มันเสียบุคลิกด้วยไหม
ไอ้สีบุคลิกไหมในในห้องไม่เป็นไร
อยู่ส่วนตัวไม่เป็นไรอ่ะ
ส่วนตัวไม่เป็นไร
ไม่ตะไคว่ห้างต้องเอามือดึงนี่ <laughs> แย่กันนะ
โอ้
<laughs> แต่ถ้า
เวลาออกงานไปทำงานไปเจอลูกน้อง
ออกออกงานอะไรเนี่ยมีฮะมี
อ่าอ่า
มีเราต้องออกเดินตรวจคนงานแล้วดูโรงงานแล้วบางทีลูกค้าเรียกไปใช่ไหมฮะ
อ่า
เรียกไปคุยกันก็ต้องมีทานข้าวกันอะไรต่ออะไร
ครับ
แล้วเวลาถ้าเกิดเราอยู่คนเยอะๆแล้วเราต้องไปเกาะราวบันไดแล้วเหนียวตัวขึ้นทีละจังหวะจังหวะมัน
อ่า
เออเสียบุคลิก
ไม่มันไม่ดีมันดูไม่ดีมันดูไม่ดี
มันเสียบุคลิก แต่ถ้านัดปั๊บผมจะไปก่อน
อืม
อืม
แล้วนั่งโต๊ะรอก่อนเลย
อ่าไม่ให้เขาเห็นตอนเหนียว
ไม่ครับ
จุดอ่อนเราอย่าให้เห็น
อ่าไม่ให้เขาเห็นตอนเหนียว
เออ
อ่าไม่เห็นเลย
อ่ะทีนี้พอได้ไปแล้วอ่ะทีนี้เกิดอะไรขึ้นพอหลังจากได้ไปแล้ว
ออกได้ไปแล้วผมก็ทาน ทานบิมเนี่ยฮะ ทานไป ประมาณผมมาวันพุธมาที่เอเชียวันพุธพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์ผมมา
ห้าวัน
อืม
มาอีก วันนั้นผมเราทำไมเราปวดงี้วะแล้วมาวันอาทิตย์ผมยกแข้งยกขา ให้เพื่อนๆดูไม่เป็นไรนะ
อืมอืม
อาจารย์ พิเชษท่านมองอยู่เคาน์เตอร์ท่านมองผม ผมยกเงี้ยไม่เป็นไรอาจารย์
อืมอืม
แล้วผมก็บอกว่าผมค่อยยังชั่วแล้วนะ
อืม
บอกอาจารย์พิเชษบอกผมค่อยยังชั่วแล้วรู้สึกดีแต่ยังไม่ชัวร์
ครับ
ยังไม่ชัวร์ผมก็ทานจนเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผมทานไม่เหมือนคนอื่นนะ เช้าสี่กลางวันสี่ก่อนนอนอีกสี่
โอ้โห
อืมอ่ะคือหนักหน่อยเนี่ย
เออ
มาก
อย่างที่บอกไงอย่างพี่เนี่ย
เออ ครับ
พี่ตอนแรกเอาไปใหม่ๆเนี่ยพี่ก็เช้าสอง
อืม ครับ
นะกลางคืนสอง
อืม
ตอนนี้พี่เหลือแค่กลางคืนสองละ
อ่าเช้าลดลง
อ่าเพราะว่าเราเราดีขึ้นถูกไหมฮะ
ครับครับ
เออเออ
แต่ตอนแรกเนี่ยถ้าเราเป็นอะไรมากเราต้องลุยหน่อยเราต้องลุยหน่อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยที่สี่เนี่ยก็คือต้องลุยหน่อยใช่ไหม
เออ นานเท่าไหร่ฮะสี่เม็ด
สี่เม็ดนี่
มื้อละสี่เนี่ย
ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแล้วแล้วเป็นยังไง
จากวันพุธเป็นไปแล้วถือว่าอาทิตย์มันดีขึ้นแล้วใช่ไหมฮะผมก็
ครับ อืม
ทานต่อเนื่องไปจนถึงอ่าหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนที่เห็นชัดเลยครับ
เป็นยังไงฮะ
สบายเลยครับ
ไม่ก๊อปไม่แก๊ปละ
ไม่ก๊อบไม่แก๊บ
ไม่ก๊อปไม่แก๊ปไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้วผมก็ไปตามนัดที่หมอ
เออน่ะสิจะถามว่า
ที่หมอ ที่หมอให้ไป
นัดขึ้นเขียงไว้แล้วอ่ะ
ผมก็ไปไม่ก่อนขึ้นเขียงเขาให้มาอีกสองวันก่อนขึ้นเขียง
เออเออ
ผมก็ไปไปเสร็จปั๊บหมอบอกพร้อมหรือยังคุณสุรพลบอกผมยังไม่พร้อมอ่ะ ผมบอกผมไม่พร้อม
กำลังจะเปลี่ยนใจละสิ
เซ็นไปแล้วนะ
แล้วเขาบอก ทำไมเจ็บปวดเดี๋ยวผมก็เอาบิมไปให้เขาดู
อ่าฮะ
บอกเป็นอะไรมาไม่ไปทานอะไรมาบอกเนี่ยผมเนี่ย
ทายเนี้ย
ทานไอ้เนี่ยผมไม่เจ็บไม่ปวดแล้วเดินไม่มีแล้ว
อืม อืม
อ่า
นะโดยไม่ต้องมานั่งเสกคาถาตอนขึ้นจากเตียง
อ่า
อืม
แต่ผมมีครีมนะครีมข้อเข่าด้วยนะ
อ่าอ่าทาด้วยทาด้วย
ต้องมีครีมข้อเข่าคู่ไปด้วย ท่านก็ถามว่าเอ้ยอย่างนั้นขอดูสองเม็ดได้ไหมพลอ่าได้เอาไปดูดิ ผมก็ทานอย่างนี้บริษัทอยู่นี่อยู่นี่นะโทรติดต่อผม
ครับ อืม
บอกงี้
แล้วยังไงต่อฮะคุณหมอว่าเอ็กซเรย์ดูไหมเจาะเข่าไปดูอีกไหม
เอ็กซเรย์ดูครับ
ครับ
เอ็กซเรย์ดู จากคราวก่อนและปัจจุบันไม่เหมือนกัน
พอมาเทียบกัน
มันเทียบแล้วไม่เหมือนกันมันดีขึ้น
อืม
น้ำของผมออกมาเนี่ย ไม่ใช่ตอนแรกนะฮะ
ครับ
ดูดมันแค่เกือบแค่ ติดมันนิดเดียว
อืม
น้ำไขข้อแต่นี่ดึงมาปั๊บ
อ่า
พุดขึ้นมาเลย
อืม
ผมดีใจโทรมาหาเภสัชที่นี่
อืม
<laughs> บอกผม ท่านเภสัชผมนี่ สบายแล้วไม่ต้องขึ้นเขียงนะ
ครับ
อืมไม่มาตัดละ
ผมไม่พาแล้วผม
สามแสนกว่ารักษาเองไม่ได้
เออ
ข้อเข่าข้อเข่านี่ผมสบายแล้ว
เลย อ่า
คือคือพูดง่ายๆว่าตอนตอน อาการเป็นยังไงไม่รู้หมอก็ไม่ได้วินิจฉัยว่าอะไร
ครับผม
แต่ส่วนตัวคือไม่เจ็บไม่ปวด
ไม่เจ็บไม่ปวด
แต่อย่างน้อยที่สุดความแตกต่างเห็นชัดเจนก็คือการดูดน้ำข้อเข่าออกมานิดเดียวกับเยอะๆเนี่ย
เออ
อืม
อืม
มันแสดงเห็นว่าความสมดุลในร่างกายมันเกิดขึ้นแล้วไงใช่ไหม
อืม
ความดีใจโทรมามาหาท่านเภสัชเภสัชก็ดีใจกับผมว่าดีดีแล้วคุณสุพลได้หายที
เดี๋ยวผมกำลังเทียบอยู่ถ้าเกิดสามแสนกับทานบิมนะ
อืม
เดือนหนึ่งโอ้มันราคามันมูลค่ามันต่างกันเยอะเลยนะ
โอ้ยมหาศาล
เออ
แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้เพื่อสุขภาพผมเนี่ย ทำได้ภรรยาก็ยอมแล้ว ยอมแล้วเพื่อให้ตัวผมนี่ได้ดีขึ้นและงานการก็จะได้ดีขึ้นขึ้นมา
สุดท้ายคือไม่ผ่า
ไม่ผ่าไม่ต้องผ่ายกเลิกเรียบร้อย
ยกเลิกเรียบร้อย หมอหมอให้คำแนะนำอะไรต่อไหมฮะ
ก็พยายามหนึ่งอย่าคุกเข่า
อ่า
พับเพียบ
อ่า
และงดกีฬาหนัก
หมอไม่ให้เล่นกีฬา
ๆไม่ให้กีฬา
เออวิ่งได้ไหม
ไม่ให้เลย วิ่งผมคิดว่าผมผมไม่วิ่งอ่ะ
ไม่กล้า
เพราะผมมันทิ้งลงไปข้างล่างเยอะใช่ไหม
แต่พี่นี่เดินสายพานทุกวันนะอ่าวันชั่วโมงกว่านู่นเข่าพี่ไม่เป็นไรเลย
อ๋อ อื ม
อืม
คือหนึ่งนะพี่เนี่ยบิมเมื่อก่อนพี่เบาหวานแรงใช่ไหมพี่ก็สองเม็ดกลางวันสองสองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นเดี๋ยวนี้พี่แค่สองเม็ดหนึ่งพี่รักษาเบาหวานได้คงทนนะฮะแต่อาจารย์พิเชษจะดุพี่หน่อยนะเพราะว่าพอเบาหวานพี่คงทนแล้วพี่ก็ข้าวเหนียวมะม่วงบางทุเรียนบ้างก็อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อ่า เผลออีก อ่า
แต่มันก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นใช่ไหม
เอาแต่คนคนรุ่นราวคราวเดียวกับอาจารย์นี่บางคนนี่ข้าวเหนียวทุเรียนไม่ได้แล้วนะ
ก็นี่ไงคือเราทำให้เราเนี่ยไม่ทุกข์ทรมานแบบเห็นคนอื่นกินแล้วไม่ได้กินอ่ะ
ครับ
อ่านะ แล้วก็เสร็จแล้วคนที่บ้านเนี่ยตามปกติแล้วก่อนจะนอนเนี่ยนะคะเข้ามาในห้องแอร์ต้องเป่าจมูกทุกรอบ
อืม ครับแพ้
เพราะว่าเป็นแพ้เป็นเหมือนไซนัสอะ
อืมเป็นภูมิแพ้
บิมทุกเช้าบิมทุกเย็นเนี่ยนะฮะ
อืม
ตอนนี้ไม่ได้ซื้ออีกแล้ว
หายเลย
อิทธิพลเนี่ยไม่ต้องซื้ออีกแล้วสบายไปเลยนี่ไง
เออ เออ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย เวลาที่เราพูดอย่างเงี้ยบางคนบอกยาวิเศษเหรอก็บอกเฮ้ยไม่ใช่เราไม่ได้พูดถึงยาเลยสักนิดเราพูดถึงอาหารที่เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปทำหน้าที่ในการปรับสมดุลในร่างกายของเรา
อืม ครับ อืม
คนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าร่างกายมีสมดุลไม่มีอะไรมากไปไม่มีอะไรน้อยไปไม่มีอะไรขยันไปไม่มีอะไรขี้เกียจไปเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่แข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บก็จะมองเหมือนกับเราเป็นคนที่มีรั้วสูงจนโรคภัยไข้เจ็บไม่คิดจะกระโดดข้ามรั้ว
ครับ เหมือนรั้วคุกอะ
ใช่ใช่ไหม
<laughs> แต่ว่ามันเป็นคุกที่คนอื่นมาคุกคามไม่ได้
ตอนนี้ คุณสบายขึ้นเยอะไหมคะ
สบายมากเลยทุกวันนี้ผมถือมันมันเหมือนเหมือนเกิดใหม่อ่ะ
อ่าอ่า
อืม
มันเกิดใหม่เดินไปไหนมาไหนก็เหมือนชาวบ้านเขา
เนี่ยพูดเหมือนคนที่บ้านเลย
ฮะ
พอเลิกฉีดจมูกปั๊บเขาบอกมันเกิดใหม่
มันเกิดใหม่
เหมือนเกิดมา ถามจริงๆส่วนตัวรู้สึกว่าอะไรที่มันทำให้
ข้อเข่าของคุณสุรพลเนี่ยหาย
ก็บิมเนี่ยฮะ
รู้ไม่ไม่ในความเข้าใจของคุณสุรพลมันไปทำปฏิกิริยามันเป็นอะไรยังไงไหม
ก็ เพราะทานบิมไปแล้วมันต้องมีกิริยาอยู่แล้ว
หรือคือไม่สนมาละ
ถ้าไม่มี ไม่ไม่ไม่ผมถึงบอกว่าผมทานทีละสี่อะผมไม่สนมันละ
เออ
ไม่คือจริงๆแล้วกระบวนการเป็นอย่างไรบางทีมันก็เข้าใจยาก
ครับ
แต่เราเองเนี่ยเราต้องการ end result เราต้องการผลสุดท้ายกระบวนการคืออะไร
สุดท้าย
อืม
อืม
เหมือนอย่างครั้งครั้งแรกเลยที่พี่กินกาแฟที่ที่อิตาลีนะเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ที่เขาใช้ไอ้ถ้วยต้มเหมือนถ้วยวิทยาศาสตร์เนี่ยนะ
ครับ เป็นถ้วยช็อต อ่า
แล้วก็ใช้ไฟสีน้ำเงินลนนะคะทำให้พี่กินพี่บอกไม่อร่อยเลยเขาบอกแม้จานแก้วนี้กว่าจะได้เนี่ยนะเขาเอาไฟสีน้ำเงินลนนะพี่บอกกูไม่สนมึงจะชงมายังไงแต่มันไม่อร่อย
อ่า
ใช่ไหมมันก็เหมือนกันคือ BIM จะไปทำอะไรในร่างกายเราเนี่ยก็ยากที่จะเข้าใจ
เออ ครับ
ใช่
นะ
อืม
ครับใช่
แต่ถามว่าผลลัพธ์เนี่ยอย่างพี่เนี่ยผลลัพธ์เห็นชัดว่าเบาหวานพี่คงที่ไม่ขึ้นไม่ไม่ขึ้นอีกแล้วค
ครับ อืมุ
ณสุรพลเนี่ยเข่าหาย
หายหาย
คนที่บ้านพี่เนี่ยเลิกฉีดจมูกอ่ะ
อืม สุดท้ายแล้วมันคือเรื่องภูมิคุ้มกัน
อ่า
คือร่างกายเนี่ยรักษาตัวเองนะครับก็ทำความเข้าใจกับคุณสุรพลเนี่ย
รักษารักษาสมดุลของตัวเอง
เออ
ไม่ให้เกิดอะไรมากไปน้อยไป
ใช่นะครับเอาละวันนี้ต้องขอบคุณคุณสุรพลนะครับที่มานั่งคุยกันตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนด้วยที่มีอาการอย่างนี้
ครับผม
อันเนี้ยท้าทายเลยถ้าไม่เชื่อคุณสุรพลไม่เชื่อเราสองคนนะต้องพิสูจน์กันนะ
ได้ครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์